ก็หลังจากที่ผมลงสนามบินนครศรีธรรมราชเสร็จแล้ว ระหว่างที่รอพี่เขาผมก็เดินมาที่ร้านกาแฟแห่งหนึ่งชื่อว่าร้านโกปี อยู่ในสนามบินนี่หาได้ไม่ยากอยู่ใกล้ๆกับประตูทาง เข้าของผู้โดยสารขาออก นะก็มีเมนูอาหารตามนี้ที่ผมสั่งมาวันนี้ มีกาแฟโกปี๊มีขนมปังสังขยาปิ้ง แล้วก็น้ำชา ก็มาลองดูว่าโกปี๊อร่อยไหม เดี๋ยวเราก็มาเริ่มด้วยนี่เลยครับ ขนมจีบหมู อืม หมูเน้นๆ มีไข่เค็มด้วย อร่อยครับ ชอบกินขนมจีบไปแล้วด้วย
โปรดทราบครับผู้โดยสารที่ใช้นามว่าคุณพิรยา สิริสวรรยา
อืม
คุณประภัสสร หนูพัก และคุณสันหกิจ ทนมานะผู้โดยสารของสายการบินแอร์เอเชีย
โอเคครับ
เที่ยวบินที่ เอฟ ดี สามหนึ่งแปดเจ็ด กรุณาขึ้นเครื่องโดยด่วน ณ ประตูทางออกหมายเลขสองขอบคุณครับ
กินน้ำชาล้างคอก่อน อืม น้ำชาก็หอม เดี๋ยวลองด้วยกาแฟโกปี๊ กาแฟสูตรเฉพาะของโกปี๊ ถามเขาคืออะไรกาแฟโกปี๊เขาบอกก็เป็นกาแฟดำใส่นม น่าจะเป็นเหมือนกาแฟโบราณบ้านเราที่ ชงกินสมัยก่อน นะ อืม มันมีรสชาติเข้มข้นเหมือนแบบ เหมือนกับ โอเลี้ยง ใส่นม นะ จำไม่ผิดนะ รสชาติคล้ายๆโอเลี้ยงที่แบบกาแฟดำเข้มๆอ่ะ แล้วก็ใส่นม กลิ่นถึง ใช่ กลิ่นเหมือนรสชาติของแบบกาแฟโบราณสมัยก่อนเลยครับ อร่อยครับ ต้องลอง มานครก็อย่าลืมแวะมาที่ โกปีนะ อร่อยจริงเนี่ย ขนมปังปิ้งสังขยา เห็นไหม อร่อยอยู่นะครับ สังขยา มันไม่ใช่เป็นสังขยาแป้ง บางเจ้าเป็นแป้งเยอะนะ อะไรก็โอเค หวานไม่มาก ถ้าใครชอบกินหวานต้องขอเขาเพิ่มหน่อย มันออกจะบางไปนิดนึง หมายถึง สังขยาที่เขาทำวันนี้นะ หอมหวาน โอเค ผมยกนิ้วให้ หลังจากที่ รอไปกินไปแป๊บเดียว ไม่ถึงห้านาที หมดเกลี้ยง อยากกินอีกแต่ก็กลัวอ้วน เดี๋ยวไปกินต่อที่อื่นไม่ได้นะ ก็ยังไงก็ ถ้าผ่านมาแวะมาลงสนามบินนคร ก็แวะมาลองชิมได้นะครับ โกปี กาแฟอร่อย ผมว่ามันหอมดีอะ ที่สำคัญอะน้ำชาเหยื่อมเนี้ย ฟรีทั้งกา ร้อนๆด้วย ไม่เย็นจึ๊ด นะ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ผมด้วยนะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะแนะนำร้านหน้าให้ดูอีกทีนึง สวัสดีครับ